วันนี้มาดูกันเมื่อโค้ชปอมกับลูกเทรนมา train พร้อมกันอะไรมันจะเกิดขึ้นบอกได้คำเดียวบันเทิงละงานนี้อะมาดูกันหลายคนถามว่าผมซ้อมอยู่ที่ไหนที่นี่ปราดเปรียวยิมนะครับอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วเกี่ยวอะไรกับคนตัดหญ้าเมื่อกี้วะเนี่ยที่นี่เป็นยิมที่ดีมากๆเพราะว่าเปิดบ่ายสามปิดสามทุ่มเปิดเหมือนกลัวรวยเลยไอ้สำรวยลูกเทรนซ้อมขาส่วนโค้ชปอมซ้อมไหล่แล้วกูเป็นอะไรของกูทำไมต้องรีบพูดด้วยวะเนี่ยอ่ะพากดีๆแล้วเดี๋ยวโดนด่านะครับวันนี้ก็จะมีโอกาสได้มาซ้อมกับลูกเทรนไม่ใช่อะไรหรอกเวลาน้อยนะครับก็เลยขออนุญาตลูกเทรนเนี่ยซ้อมไปด้วยแล้วก็ train ไปด้วยลูกเทรนก็บอกว่าไม่ได้แต่ผมก็เถียงว่าได้ดีวะทำไมจะไม่ได้ตารางวันนี้ของลูกเทรนผมคือการซ้อมขาส่วนผมเองจริงๆก็ต้องซ้อมขานะแต่ว่าขี้เกียจก็เลยมาซ้อมไหล่แทนไม่ใช่อะไรหรอกผมนะด้อยไหล่ก็เลยจำเป็นต้องฝึกไหล่สองครั้งต่ออาทิตย์คนที่เคยถามเข้ามาว่าตารางฝึกจำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยไหมต้องบอกเลยนะครับว่าตารางฝึกไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถฝึกได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยด้วยซ้ำมัวแต่ฝอยจนลืมบอกชื่อท่าท่าแรกผมเปิดด้วย Smith Machine Shoulder Press เล่นเบาดูจากหน้าลูกเทรนก็รู้ save ทีนี่หัวสั่นเลยท่าแรกเล่นทั้งหมดห้าเซตยังอยู่ที่ไหล่หน้าท่าต่อไปก็คือ Dumbbell Shoulder Press ผมจะฝึกสลับกันระหว่างลูกเทรนกับผมถือว่าเป็นการพักระหว่างเซตไปในตัวเพื่อนๆคนไหนที่มีเป้าหมายอยากลดไขมันเนี่ยสิ่งที่ห้ามลืมเลยก็คือการเล่นขาถึงมันจะทำให้เรานั่งส้วมลำบากก็เถอะแต่ don't skip leg day สำหรับท่า Dumbbell Shoulder Press ผมเล่นทั้งหมดห้าเซตเหมือนกับท่าแรกส่วนฟอร์มในการฝึกผมทำไว้แล้วไปหาดูในช่องได้เลยทีนี้เราจะมาพูดถึงการฝึกขากันต่อทำไมผมถึงบอกว่าการฝึกขาสามารถลดไขมันได้ดีที่สุดเพื่อนๆลองคิดตามดูสิกล้ามเนื้อขาเป็นกล้ามเนื้อครึ่งหนึ่งของร่างกายเราซึ่งกล้ามเนื้อก็คือเตาเผาชั้นยอดของร่างกายถ้าเราให้ความสำคัญกับการฝึกขารับรองลดไขมันได้โคตรเร็วแต่อาจจะแลกมากับการขึ้นลงบันไดที่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงท่าที่สามเป็นไหล่ข้างชื่อว่าท่า Dumbbell Side Lateral Raise ผมจะใช้เทคนิค drop set เข้ามาเพื่อเพิ่มความเข้มข้นสำหรับเพื่อนๆที่ถามว่า drop set คืออะไรเนี่ยกำลังจะอธิบายให้ฟังอยู่เนี่ยแหละ drop set คือวิธีการเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกซ้อมโดยที่ผมเนี่ยจะฝึกท่าเดิมแต่ว่าลดน้ำหนักลงมา สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่มีการหยุดพักระหว่างเซตจะเหมาะกับการฝึกคนเดียวโดยที่ไม่มีเพื่อนคอย save โดยให้เราเลือกน้ำหนักที่หนักที่สุดแต่เราสามารถ control ได้เราสามารถ drop สองถึงสาม น้ำหนักได้ภายในหนึ่งเซต key หลักในการ drop set คือเน้นความเข้มข้นและความปลอดภัยต่อไปเป็นไหล่หลังชื่อว่าท่า dumbbell reverse fly อันนี้ผมจะใช้เทคนิค super set พอฝึก dumbbell reverse fly ต่อผมจะต่อด้วย rear delt fly จะเป็นฟังก์ชันไหล่หลังเหมือนกันจะต่างกันตรงการจับ grip การ super set เราสามารถฝึกกล้ามเนื้อมัดตรงกันข้ามหรือว่ากล้ามเนื้อซ้ำในกลุ่มเดียวกันก็ได้ข้อดีของการ super set คือการประหยัดเวลาแล้วผมก็มานวดขาลูกเทรนต่อเป็นไงเมื่อยไหมจะบอกให้ว่าโค้ชปอมเนี่ย train โคตรเป็นกันเองเลยสิ่งที่เพื่อนๆห้ามลืมคือหลังจากที่เราฝึกซ้อมเสร็จอย่าลืมยืดกล้ามเนื้อกันนะเพราะมันส่งผลถึงการซ้อมในครั้งถัดไปด้วย